ปิดหัวแล้วพี่เปิดเอามาได้เลยครับ
พี่เขาต้องยืนอย่างเงี้ย เพราะก็น้องก็เติมอยู่คิดว่าหันมามองแล้วก็มาด่า อะไรอย่างเงี้ย พูดสิไม่ต้องพูดเขาพูด ไอ้นิกไอ้นิกมา
เล็กเล็ก
แล้วนี่ก็มาจอดปึ้งรู้ก็อยู่แล้วอ่ะรอต่อมามันก็ให้กิน
รถมันจอด
ไม่ไม่มีต่อนี้ก็เติมน้องเติมน้ำมันอยู่นี่ก็มาจอดเติมเขาแล้วนี่ก็ด่าเขาอยู่มันก็บอกว่า
รถรถจอดอยู่แล้ว
สองคู่นะ
ปุ๊บมาจอดเติม
ของกูจอดตรงนี้
นิกนิกนิก sorry
นี่ตอนว่าคนอื่นว่าดูหน้าตัวเองก่อนดีไหม เอ๊ะที่เติมน้ำมันมันอยู่ข้างไหนเนี่ย
กินเอาหมวกกันน็อกออกดีกว่ากินนะ หมวกกันน็อกกันน็อกออก
ไม่ที่เติมน้ำมันมันอยู่ตรงไหนเนี่ย อ๋อ นั่นจอดตรงๆมึงรออยู่บนรถอ๋อ เนี่ยตรงนี้ก่อน ตรงเข้าไปอีก เข้าไป เออ อันนี้ฟังอยู่ อันนี้ต้องมีหมวกว่า
ไม่ต้องพี่ ใส่เลย
ใส่แล้วเปิดขึ้นมาเหรอ มันเยอะไปนะ
หรือว่าพี่
ไม่ค่อยมันถอดแล้วกัน ใส่ไปก่อนไอ้นิกแล้วก็พอไอ้นั่นมันก็ถอดมาถือ ได้อยู่ แล้วมึงขับเข้ามาจอด
มองกระจกอยู่
ถอดยาก
มันจะเละพวกนี้มัน
เอามามึงกลับเข้ามาแล้วก็จอดเอาอะไร อันนี้ไปแล้วน้องทำท่าเติมก่อน ต้องเติมยังไงวะ เออ ขนาดมาจริงๆมันก็มีอยู่ข้างนี้กัน เราไม่เข้าใจ ว่าอ่ะน้อง ว่า อายุอยู่ตรงนี้ก็ เออ เติมอะไร
มอเตอร์ไซค์เติมเก้าเก้า
มันเติมเบนซินไม่ใช่เหรอมอเตอร์ไซค์อ่ะเติมอะไร
เก่าเติมเก้าห้า
เก้าหนึ่งเหรอ
แต่คันนี้ก็ห้า
เก้าหนึ่งเก้าหนึ่งสามสิบบาท เก้าหนึ่งสามสิบบาทก็ลงมาตรงนี้ แล้วมาก็เดินเดินมานี่แล้วก็เห็นหน้าเขาหรือก็ทำท่าเติมเออเสร็จแล้วพอพอเห็นหน้ามึงก็ด่า ด่าเสร็จปั๊บเห็นหน้ามึงมองหน้านิดหนึ่งไอ้นี่มาจอดปุ๊บไอ้นี่จอดปุ๊บมึงก็ด่า อันนี้มันจะได้ได้ยินมึงดับเครื่องนี่นะประมาณ มาลองซ้อม มึงอยู่บนรถเลย เท่าไหร่ดีคะพูดแบบประดับนี้เลย เก้าหนึ่งสามสิบ
เก้าหนึ่งสามสิบค่ะ
สามสิบบาท
เก้าหนึ่งสาม
อ่ะ
น้องคะเก้าหนึ่งสาม
เติมเท่าไหร่ดีครับ
สามสิบบาทค่ะ
อ่ะก็ได้
น้องคะทำไมหน้าตาตลกจังเลยอ่ะ ทำไมถึงกล้า
แล้วก็มองหน้ากันอีกที
น้องคะทำไมหน้าตา
มึงต้องมองไอ้นิกมาก่อนหรือเปล่า ยืน ก็ต้องถามเออ อานิกมาถึงอาดา
น้องคะทำไมหน้าตาตลกจังเลยอ่ะ ทำไมถึงกล้าเปิดมา ตลกจังเลยอ่ะ
ตรงนี้ดีไหม
ตอนนั้นมันเปิดอยู่อ่ะ
เหรอ
น้ำมันมันเปิดอยู่ไฟ
เฮ้ยระวังไฟแช็กอย่ามาเป็นนี่นะ แล้วมันมันเปิดอยู่เหรอ
น้ำมัน
มันล็อกได้ไหมครับ
ไม่เขาไม่รู้ต้องไปบอกเขาก่อนครับ
บอกว่า บอกว่ามันล็อกมันล็อก
น้องใครยังมาดูดบุหรี่ตรงนี้นะเกือบไปแล้วแตก ไม่มันทำไมมันถึงแตกนะ
มันต่อเลย
เจนมาไม่ เติมเยอะไปสิบบาทยี่สิบบาทก็สามสิบบาทตาย ตัวไปไกลเลย
ร้อนร้อน
เต็มเลยกลางเลย
มีตัวกล้องมา
เจ๊ยุบอก ยุมึงก็บอก พี่เหรอ โอ้หน้าตาไม่เข้ากับรถเลยแน่ใจหรือว่ารถมึง แล้วบอก เออ แล้วเดิน พอไปตรงนู้นก็ไป
ขับมอเตอร์ไซค์แล้ว
ไม่ต้องจับ คุณแค่โอ้โห มึงอย่างนี้ใช่ไหมดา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 เสร็จพอเขาไปอย่างนี้มึงมองตามเขา สวยๆอย่างกูไม่เอาแล้วกระโดด อามาซ้อมทีหนึ่งอาสมมติจอดแล้วจอดตึ้ง เติมดีๆนะน้องเดี๋ยวรถที่เปื้อนรอจนกว่าไอ้นี่มันจะมาถึง ยืนอยู่เลย น้องจับ เอ๊ะมันเข้าอีกรอบยังไม่ต้องจับเข้าอีกรอบยัง
ยังไม่ต้องจับ ยังยังพี่ทำเป็นเติมไว้ก่อนทำเป็นเติมไว้ก่อนนะ
เท่าไหร่ดีคะก่อน เท่าไหร่
สาม
แก๊สโซฮอล์พูดเลย
สามสิบบาท
เติมดีๆนะเดี๋ยวรถไม่ล็อก
เติมดีๆนะเดี๋ยวรถไม่เลอะ
มึงก็กอดอกกูอยู่ แล้วว่า
เติมดีๆนะเดี๋ยวรถไม่เลอะ
หน้ามึงอะ
น้องคะทำไมหน้าตาตลกจังเลยอ่ะ ทำไมกล้าเกิดอ่ะ
เนี้ยตอนจะออก
น้องเกิดมาทำไม
น้องเกิดมาทำไมอ่ะ กล้าเกิดเนาะ
จับหน้าเลย ที่ที่ตามของจับ แล้ว มึงเรียกให้มันเร็วๆหน่อยได้ไหมจะให้กูบอกทีละคำ มาเดี๋ยวกูถ่ายเลยไอ้นิกเอาปุ๊บจบ น้องก็นี่เดินมาเก็บ
ปุ๊บได้หลอกสุดท้ายอะไรไม่ได้ต่อ
มาเก็บ
ก่อนว่าคนอื่นน่ะหนังหน้าตัวเองก่อนไหม คนเราว่าอย่างเงี้ยชอบดูถูกคนอื่นดูคนที่ภายนอก
คนเราก็แบบคนคนสมัยนี้
สมัยเนี้ย คนสมัยเนี้ยชอบดูถูก
ชอบดูชอบดูถูกคนอื่น
คนอื่น
ชอบดูคนแค่ภายนอกทำไมไม่ดูถึงจิตใจเขา
ไม่ดูจิตใจเขา
เนาะ
น้อง มีแฟนยังอ่ะ
มอง เป็นไป
แฟนพี่ไหม
หนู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 อย่างนี้นะหนูหนูอันหนูไปยืน
ยืนยืนยืนก่อนยืน
นี่หนูอยู่ตรงนี้ก่อนหนูอย่างนี้ก่อนพอคนนี้เข้ามาตามปุ๊บหนูก็หันมาแบบเก็บเก็บ เก็บเสร็จแล้วหนูก็ พอถามน้องมีแฟนยัง
น้องมีแฟนยังอ่ะ
ยังค่ะ นะยังค่ะ
มาเป็นแฟนพี่ไหม
เขินนิดนึงเขิน จะดีเหรอคะ
โอ้ดีเลยแหละมา มีรถ
ไม่จะดีเหรอคะ ดีสิ
ดีสิ
อ่าขึ้นรถ
คุณรถ
ยิ้มให้นิดนิดนึง แล้วหนูก็ขึ้นรถ ขึ้นรถแล้วมันก็ออกไป หนูก็กอดเขานิดนึง อ่ะพี่ให้หอมแก้มทีหนึ่งก็ แล้ว แล้วก็ออกไป รู้ก็ได้เปล่า
ตัวตัวรู้ที่มึงชอบ
ไม่ใช่ว่าโอ้ยหนังไทยสมัยโบราณมาก
มันให้ดูแล้ว มันให้ดู
ได้ป่ะน้องอ่ะลองดู ซ้อมทีนึง เอ๊ะปั๊มน้ำมันเขาแก้ยังอ่ะ
พี่ครับไอ้อันนี้มันใช้ได้ไหมอ่ะ
ไว้ปิดปิดไว้ก่อนไหม
เยอะ
เหลือยี่สิบเอ็ดบาทนะน้ำมันนะมันยังไฟกระพริบอยู่เลย
อันนี้เป็นสตาร์ท
สายแล้วน้ำมัน
น้องคะ เดี๋ยวลองดูคืออะไรนะ
เดี๋ยวเร็วซ้อม และสวัสดิ์เจ้าให้เจ้าเอกอะไรนะ
สามสิบบาท แต่ว่าพี่ดีนะ เลิก
ไอ้นี้มาเลย ดูดูมองหน้า
มองใกล้ๆอ่ะ
ดับเครื่อง
น้องคะทำไมหน้าตลกจังเลยคะ ทำไมน้องถึงกล้าเกิด
ไม่ได้ไม่ได้เลยหัวมันนี่มันก็ยืนด่าอย่างนี้เลยอย่างนี้ก่อนนี่ แล้วก็ด่าลอยหน้าลอยตามกล้องมันอยู่ด้านนี้ เอาเร็วเร็วเร็ว
น้องคะ
เคยเจอกันแล้วทีหนึ่ง ไอ้เหยินก็ได้
เยิน ก่อนด่าคนอื่นน่ะดูหนังหน้าตัวเองก่อนไหม คนละคนเราสมัยคนสมัยเนี้ยชอบดูคนที่ภายนอกชอบดูถูกคนอื่นทำไมไม่มองที่จิตใจเขาอะฮะ
เออหนูดูสิ นี่มองเลย
น้อง น้อง มีแฟนเนี่ย
ยังค่ะ
เราเป็นแฟนพี่ไหม
เฟิร์สเฟิร์สมองหน้าอย่างนี้ หันก็มาบอกเราเป็น
ขึ้นรถ
งานขึ้นรถ
งานขึ้นรถ
ไว้มันบอกว่าอะไรคิดดูก่อนเหรอ
จะดีเหรอ
จะดีเหรอไม่มองหน้าอีกนี่ก่อนเยอะๆเลย
นะคะ
ไม่ไม่มองหน้าก่อนมองหน้าก่อน
หน้านี้แล้วก็หันไปนู่นคุย
มองหน้าก่อน ดูสิ
ดีดี
งานขึ้นรถ
ขึ้นรถ
เราจะยิ้มไปกันนะ ไปกันนะ ไปนี่เลยนะนะน้องทำนี่เลย ไปกันนะ อะไรนะ
ขึ้นรถ
หยุดกันมองหน้าก่อนเจ๊แล้วค่อยเอาขึ้นมาหนึ่งสองสาม
ไปก่อนนะ
เอามือมา
โอ้ย
อ่ะมองหน้ามันอ่ะพี่ให้หอมแก้มทีนึง
พี่ให้หอมแก้มทีหนึ่ง
มองหน้ามันก่อนพูดพูดใส่มัน
พี่ให้หอมแก้มที
อ่ะน้องพี่ให้หอมแก้มทีนึง
อ่ะน้องพี่ให้หอมแก้มทีหนึ่ง
อ้าวเลย น้องหอมแก้มเลย
หอมจริงเลยหอมจริงเลย